คือว่าที่เห็นน่ะนะ ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่มีเยอะ แล้ว ความศักดิ์สิทธิ์มีเยอะ แต่ว่าอาถรรพ์ของแม่ก็มี อย่างคนนั้นวันนั้นเขามาแก้บนก็หิ้วปีกกันมา วันที่อ่าอะไรมาถ่ายทำนะ
พี่กนก
อ่า แล้วเขาก็มาช่วงจังหวะพอดีเขา เขาเอ่อสัมภาษณ์คุณกำพลเสร็จ
ครับ
สัมภาษณ์คุณกำพลเสร็จเขานั่งไม่ได้นะเขาหิ้วปีกมาเลยสองข้าง
เขาเป็นอะไรพี่
กลางคืน ประมาณคืนวันศุกร์อ่ะเขาไปรื้อรื้อตรงแม่ตรงที่เนื้อหายไปอ่ะอ่ะ
ครับ
ตรงที่แม่เนื้อหายไป ทีนี้เพื่อนเขาอ่ะ เป็นคนรื้อในเขาถ่ายเน็ตไว้ด้วยนะถ่ายถ่ายไอ้นี่ไว้ด้วย
ก็ คิดไว้
อ่าถ่ายคลิปไว้ด้วย
โอ้
รื้อนับหนึ่งสองสามอะไรเนี่ย แล้วก็ก็รื้อรื้อเขาออกเขาโกรธออกกลับไปโดนรถชนตายไฟศพวัดบางบาง วัดวัดใหญ่บ้านบ่อ
ไม่น่าเลยนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ และคนนี้เขามาตรงนี้หิ้วปีกมามามานั่ง มานั่งอันนี้แม่เสร็จ มายืนกับหลายคนนะหลังคาปุ๊บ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 ไม่รู้วิญญาณเขามาหรือแม่รับรู้เราก็ไม่รู้ตรงนั้นนะ
ครับ
คุณกนกเขาก็ซูมในในในที่เขาถ่ายคลิปอะคลิปคลิปอะไรอะ เขาก็ซูมไปหมดเลยเขาก็ไปออกรายการเนี่ยออกวันที่หนึ่งเนี่ยจะจ้องดูอยู่ วันที่หนึ่ง แต่ทีนี้ก็ประเทศก็ดีถ้ารู้ข่าวแล้วต่างชาติก็มาบ้างแล้วนะเอ่อทั่วประเทศไทยของเราไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็แล้วแต่ ถ้า ศรัทธาในแม่เทพตะเคียนแสงทอง หรือมีศรัทธาจะสร้างหลวงปู่ทวดในโครงการของเขาเนี่ย ขอเชิญทุกคนท่านที่มี ใจบุญทางศาสนาพุทธของเราเนี่ยเจพรสนับสนุนเต็มที่ แต่ช่วยได้เล็กน้อยเพราะตอนนี้ทรัพย์น้อยแต่ สิ่งไหนที่จะช่วยได้ก็จะช่วยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่พรใจดีของเรานะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ